เมียหลวงบุกงานแต่ง ลั่น มันสายไปแล้ว ขอรับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้น จากดราม่ามหากาพย์เมียหลวงถือทะเบียนสมรสเข้าไปบุกงานแต่งของสามีตัวเองกับผู้หญิงคนอื่น โดยมีแม่สามีเป็นคนพามาลุยงานเอง อีกทั้งแม่สามียังตบหัวลูกตัวเองต่อหน้าพระที่กำลังสวดทำพิธีให้บ่าวสาว ซึ่งล่าสุดฝ่ายเจ้าสาวได้ออกมาขอโทษผ่านสื่อมวลชนแล้วนั้นล่าสุดทางฝ่ายเมียหลวงได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่าไม่รับคำขอโทษค่ะ อย่าหาว่าใจร้ายเลย มันสายไปแล้วสำหรับคำขอโทษ คุณควรจะสำนึกได้ก่อนจะแต่งชุดเจ้าสาว พร้อมกับแชร์โพสต์จากเฟซบุ๊กของทนายพัฒน์ทนายความของเธอ ซึ่งได้โพสต์ข้อความระบุว่า เป็นชู้คำขอโทษคือเงิน ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 1523 #ทีมเมียหลวง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ